ความรักที่มั่นคงไม่ได้เกิดจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่มันต้องอาศัยความตั้งใจที่จะรัก ความซื่อสัตย์ที่ไม่สั่นคลอน และการให้เกียรติกันในทุกช่วงเวลา คนสองคนที่เดินไปด้วยกัน ไม่ได้แปลว่าต้องคิดเหมือนกันทุกอย่าง แต่หมายถึงเราเลือกที่จะเดินไปด้วยกัน แม้ในวันที่แตกต่าง แม้ในวันที่ไม่เข้าใจ ตั้งใจรัก คือการเลือกที่จะรักทุกวัน ไม่ใช่แค่ตอนที่ทุกอย่างสวยงาม แต่รวมถึงวันที่ยากลำบาก ซื่อสัตย์คือการรักษาหัวใจของกันและกัน ไม่ใช่แค่การไม่โกหก แต่รวมถึงการเป็นที่พึ่งพิงให้กัน ให้เกียรติคือการเคารพความเป็นตัวตนของอีกฝ่าย ไม่ใช่แค่ต่อหน้าคนอื่น แต่รวมถึงเมื่ออยู่กันตามลำพัง ความรักที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของโชคดีหรือพรหมลิขิต แต่มันคือการเลือกที่จะรักในทุกๆวัน รักแท้จริงไม่ได้วัดกันที่คำหวาน หรือของขวัญราคาแพง แต่วัดกันที่การกระทำเล็กๆ ที่ใส่ใจกันทุกวัน เพราะเมื่อความรักถูกดูแลอย่างถูกวิธี มันจะค่อยๆ เติบโตเหมือนต้นไม้ที่หยั่งรากลึก